สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ตลาดรถมือสองรวมรถยนต์มือสองจะเสนอขายนะคะ รถเบนซ์หรูนะคะ ยุโรปนะคะสำหรับคันนี้ C350e นะคะ C350e นะคะ 2 เครื่อง 2.1 นะคะ 2.1 cc นะคะสำหรับ Plug-in Hybrid นะคะคันนี้นะ ปี 2017 สีขาวนะคะ ปี 2017 สีขาวนะ ทั้งคันนะเป็นโฉม Exclusive นะคะ Exclusive นะ ราคาตั้งอยู่ในเว็บไซต์นะคะ 1,190,000 บาทนะคะ ราคาโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นฟรีดาวน์นะคะ ตัวนี้เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยรองรับ 2.59% นะคะ ดอกเบี้ยนะคะ ลูกค้า 2.59% สำหรับเบนซ์หรูหราคันนี้นะคะ คันนี้ปี 2017 ไมล์มากับรถอยู่ที่ 80,000 กว่ากิโลเมตรนะคะ ไมล์ติดรถมา 80,000 กว่ากิโลเมตรนะคะ ฟังไม่ผิดนะ E350e ปี 2017 คันนี้นะคะ ไมล์ 80,000 กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้นะคะ คันนี้เป็นใช้พลังงานร่วมนะคะ ระหว่างเบนซินกับ พลังงานไฮบริดนะคะ คือปลั๊กอินเนี่ยหมายถึงว่า พลังงานหมายถึงว่าเสียบไฟเนี่ยเสียบ ไฟจุกไฟท้ายนะคะปลั๊กอินเขานะคะ ก็ชาร์จไฟด้วยพลังงานเชื้อเพลิงเขานะคะ ทั้งใช้ได้ทั้งเบนซินแล้วก็พลังงานร่วมนะ ได้ความประหยัดนะคะ ความประหยัดประหยัดแน่นอนนะคะ ภายในนะคะ โทนดำนะคะดำนะ ภายในโทนดำนะคะ ตัดสีขาวข้างนอกนะคะ คอนโซลลายไม้นะคะ สีครีมเลยนะไอสีครีมดำนะคะ คือดำมันเลยนะสีดำมันไม่ใช่สีครีมนะสีดำมันครับนะคะภายในสะอาดสะอ้านนะคะ โทนดำนะคะ ภายในคอนโซลก็ดำนะคะ ช่องชุดแอร์นะคะ ประมาณ5ช่องชุดแอร์ปล่อยนะคะ อันนี้ก็ เป็นแผงข้างประตูนะคะ แผงข้างประตูนะคะ ราคาตั้งเบาๆอยู่ในเว็บไซต์อยู่ที่ 1,190,000 บาทนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตลาดรถมือสองรวมรถยนต์แห่งนี้นะคะ ก็ท่านใดจะต้องการใช้รถนะคะฟรีดาวน์นะคะรถหรูยุโรปนะคะรถหรูยุโรปนะ ก็แนะนำเป็นคันนี้ไปเลยนะคะ เอกสารในจัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากนะคะ มีทีมงานฝ่ายขายดูแลให้นะ รถจอดกรุงเทพอยู่โซนบางแคนะคะ เป็นศูนย์รถยนต์ตลาดรวมนะคะสำหรับคันนี้นะคะ นี่ไฟท้ายรถนะคะนี่คือพลังงานที่เราจะมีจุดเสียบไฟนะคะ เสียบไฟฟ้านะคะ เป็นปลั๊กอินเขานะคะ ดูด้านหน้าคอนโซลรถ ก็ได้ความสะอาดสะอ้านไมล์น้อยนะคะไมล์มากับรถประมาณ 80,000 กิโลเมตรนะคะ ไมล์ไม่เยอะนะคะ มาจัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าท่านใดจะใช้รถนะคะเบนซ์หรูยุโรปนะคะ C350e แนะนำเป็นคันนี้ไปเลยนะคะ